สวัสดีครับพี่น้อง ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้สิพา พี่น้องมาเบิง พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ซึ่ง ตกฤดูกาล แล้งนี่เราสิตายพี่น้อง แต่ว่าเราเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน เพิ่นเอิ้นว่า สมุนไพรองุ่นป่าพะนะพี่น้อง แล้วก็มีชื่อเอิ้นตามท้องถิ่นต่างๆอีกหลายชื่อ เช่น เครืออีโกย เถาเปรี้ยวเถาวัลย์ขนส้มกุ้งส้มออม เครืออีโกย องุ่นป่าจังซี่พี่น้อง และอื่นๆอีกหลายชื่อ บ้านพี่น้องเอิ้น อีหยัง คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ้านกะโป๋ Channel นี่เอิ้นเครืออีโกย ลักษณะเป็นไม้เถาพี่น้อง เป็นไม้เถาที่ อาศัยพันธุ์ไม้อื่นขึ้น นะครับ เป็นไม้เถาที่มีมือจับนี่พี่น้องมือจับแล้ว ลักษณะลำต้นเป็นข้อพี่น้อง แล้วก็ มีขน ปกคลุม ขนออกสีแดงน้ำตาลน้อยๆพี่น้อง นี่ เพิ่งเกิดใหม่บ่ทันมีใบ นะครับ เป็นพืชที่มีหัวใต้ดินนะครับพอตาตกฤดูเข้าสู่ฤดูแล้ง เล่าก็สิ ไหว เล่าก็สิตายนี่คอของคอเก่าลำต้นเก่าของเราพี่น้อง นี่ แล้วก็สิเป็นคอเวลาหักก็สิหักเป็นคอ นี่หักเป็นคอนี่ เป็นคอเป็นคอเป็นคอไป เอาลักษณะใบ นะครับ ออกเป็นใบเดียวเลยพี่น้อง ออกเรียงสลับใบเป็นรูปหัวใจ เว้านะครับ มี5 ถึง 3 3 ถึง 5แฉก ลักษณะดอกออกดอกเป็นช่อ แบบ แยกแขนงขนาดใหญ่ มี ดอกจำนวนมากออกสีชมพูอย่างน้อยพี่น้อง ลักษณะผลก็คือกัน ผลสดทรงกลมนะครับ คล้ายองุ่น ผลอ่อนสีเขียวผลแก่ออกสีแดงละคำออกม่วงๆจังหน่อย ข้างในมี 1-2 เมล็ดนะครับพี่น้อง สรรพคุณทางยาของเราดีก็อยากนะก็กะโป๋ Channel อยากนำเสนอให้พี่น้องได้ฮู้ สรรพคุณทางยานะครับราก ใช้ถ่ายพรรดึก ถ่ายพรรดึกก็คืออาการท้องผูกเป็นเวลาโดนๆพี่น้องแก้ช้ำในแก้ไอ เถา ขับฟอกโลหิตฤดูเป็นยาระบายอ่อนๆแก้ไอ ใบ ใช้แก้ไอแก้ช้ำใน แก้หอบหืด ยาพื้นบ้านอีสานใช้รากฝนกับ น้ำดื่ม แก้ไข้ ผสมลำต้น หรือราก กับรากของรสสุคนเง่าสับปะรด ลำไผ่ป่าลำไผ่ดงงวงช้าง หญ้างวงช้างและงวงตาลต้นสแกแสง เถาคันขาว ผลมะพร้าวนะครับ ต้น ลำต้นลักดำ ลำต้นก้อม หญ้างวงช้างทั้งต้นรากกระตังใบ ลำต้นน้ำพรมนะครับ ต้มน้ำดื่มแก้ฝี แก้อาการบวม ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือ สมุนไพรที่เป็นสมุนไพร ตามฤดูกาล ถึงฤดูเขาสู่ฤดูฝนก็จะออกผลให้พี่น้องได้เห็นแต่ผลของเขางามนะพี่น้อง ดอกก็สวย ยอดอ่อนจังสิเอาไปกินเป็นผักได้พี่น้อง กินสมกินเป็นผักได้หรือเอาไปปรุงเป็นอาหารก็ได้ เอาใส่ต้มส้มต้มหยังก็ได้ รสชาติออกเปรี้ยวนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือสมุนไพรที่ ชาวอีสานหูจักกันดีนะครับต้นอีโกยหรือเครืออีโกย ภาษาทางอื่นเพิ่นก็เอิ้น ต้นองุ่นป่า หรือ ต้นส้มกุ้งจังซี่เพิ่นก็เอิ้น ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งเด้อขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กด Subscribe นะครับพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อสำหรับผู้ที่เขามาใหม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจึงจะรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้กะโป๋ Channel นะครับอำลาพาจากพี่น้องในภาพของสมุนไพร องุ่นป่าหรือเครืออีโกยนะครับกะโป๋ Channel ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับพี่น้องครับ